สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สัปดาห์นี้คงเห็นความคึกคักที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ประกาศเชิญชวนทุกฝ่าย มาตั้งวงตั้งเป็นสภาปฏิรูปการเมืองเพื่อ เลิกความขัดแย้ง แต่ก็น่าสงสัยครับว่า ฝ่ายที่ไม่ยอมรับจะยอมรับมากขึ้นหรือไม่ เสียงปฏิเสธมีมาจากพรรคฝ่ายค้านเช่นประชาธิปัตย์กลุ่มสว40คน รวมไปถึงหลายฝ่ายที่มองว่าเรื่องนี้คงไม่จริงจังอะไร ขณะเดียวกันทางฝ่ายรัฐบาลก็คงจะเดินสายเพื่อที่จะเชิญชวนเป็นข่าวว่าจะมีการตอบรับเช่น ไปหาคุณบรรหารศิลปอาชา ดร.อุกฤษโมลคนาวิน ก็แน่นอนครับว่าฝ่ายที่เห็นด้วยอยู่แล้วก็คงจะตอบรับ ส่วนฝ่ายที่ค้านอยู่แล้วก็คงจะปฏิเสธก็แปลว่าทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ถึงแม้ว่าท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์บอกว่า นับหนึ่งเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้เอาอดีตมาเป็นบทเรียน แต่ก็น่าสงสัยครับว่าถ้าหากรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจไม่ยอมถอยก้าวแรก จะทำให้ฝ่ายที่สงสัยว่าจะมีวาระซ่อนเร้นอะไรยอมถอยก้าวหนึ่งหรือไม่ เพราะว่าการปรองดองที่แท้จริงนั้นจะต้องเริ่มจากฝ่ายที่ได้เปรียบอยู่แล้วหรือฝ่ายที่มีอำนาจนั้นแสดงความพร้อม ที่จะเสียสละอะไรบางอย่างก่อน เช่นกรณีที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือมีร่างกฎหมายนิรโทษกรรมที่อยู่ในสภา ซึ่งเป็นชนวนของความขัดแย้งหรือเสียงต่อต้านที่ดังพอสมควร ถ้าหากรัฐบาลจะแสดงท่าทีจริงใจว่า เรื่องของนิรโทษกรรมถ้าหากมีความเห็นคัดค้านไม่เห็นด้วยก็ถอนออกมาแล้วมานั่งพูดจากัน ให้มีร่างว่าด้วยนิรโทษกรรมทางการเมืองที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนี่นิรโทษกรรมจริงๆก็แปลว่าจะต้อง มีการยอมรับกันทุกฝ่ายให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าหากฝ่ายหนึ่งเห็นว่านิรโทษกรรมฝ่ายเดียวได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์ก็จะทำให้ความขัดแย้งดำรงต่อไปครับ แน่นอนครับคำประกาศของนายกเรื่องให้ทุกฝ่ายปรองดองกันให้มานั่งคุยกันนี่น่าสนใจแต่ ต้องเริ่มต้นด้วย ใครถอยก่อน และฝ่ายที่ถอยก่อนคือผู้ใหญ่คือคนที่มีอำนาจวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม